มา เรื่องใหญ่แล้วครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องบ้านหนองจาน ที่กำลังกลายเป็นสมรภูมิข่าวสารในโลกออนไลน์ เพราะทัวร์เขมรด่าหน้าลงเพจ Royal Thai Army Update กันแบบถล่มยับ แต่พอเขมรลงมาฝั่งไทยก็ไม่ถอยนะครับ งัดหลักฐานตอกย้ำความจริงจัดเต็มทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยภาษาอังกฤษ ล่าสุดเวอร์ชั่นภาษาเขมรส่งตรงไปถึงคนกัมพูชาเลยทีเดียว แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราต้องย้อนความจำกันนิดหนึ่งครับว่า บ้านหนองจานมันคือที่ไหนทำไมถึงกลายเป็นหมุดร้อนที่ทำให้เขมรต้องดิ้นพล่านขนาดนี้
บ้านหนองจานอยู่ในเขตแดนไทยแท้ๆ ตั้งอยู่ในจังหวัดสระแก้ว ใกล้ชายแดนกัมพูชา ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเขมรแดง คนกัมพูชานับแสนชีวิต หนีตายเข้ามาทางฝั่งไทย บางคนเดินเท้า บางคนแบกลูกจูงเมีย ทิ้งศพพ่อแม่ไว้กลางป่า ภาพเหล่านี้โลกไม่เคยลืม และไทยก็ไม่เคยเมินหน้าหนี รัฐบาลไทยตอนนั้นจับมือกับองค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เปิดค่ายผู้ลี้ภัยบ้านหนองจาน ให้เขมรได้พักพิง ไทยไม่เพียงแค่กันพื้นที่ให้อยู่ แต่ยังส่งทหารมาดูแลความปลอดภัย แจกอาหาร แจกน้ำ ยกพื้นที่ให้ปลูกข้าว ทำเกษตร เพื่อให้เขมรได้ชีวิตใหม่ ตรงนี้ต้องบอกตรงๆว่า ประเทศไทยคือผู้มีพระคุณครับ ถ้าไทยไม่ยื่นมือ วันนั้นเขมรจำนวนมาก อาจตายหายไปจากแผนที่โลกด้วยซ้ำ คุณผู้ชมครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ เมื่อสงครามจบ ไทยคิดว่าเขมรจะกลับบ้านเกิดเมืองนอน แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ หลายคนไม่ยอมกลับ เลือกตั้งถิ่นฐานใหม่ในฝั่งไทยแทน พื้นที่ที่ควรเป็นแค่ค่ายชั่วคราว กลายเป็นชุมชนถาวร บ้านหนองจานเลยกลายเป็นหมู่บ้านใหม่ของเขมรที่ตั้งอยู่ในเขตแดนไทย แต่วันนี้พวกเขากลับบิดเบือนอ้างว่า เป็นดินแดนของกัมพูชา ถามจริงๆครับคุณผู้ชม นี่หรือคือสิ่งตอบแทนคนไทยที่เคยช่วยชีวิตเขา จากข้าวหนึ่งคำ จากน้ำหนึ่งขัน กลายเป็นการแทงข้างหลัง แถมยังมีเหตุการณ์ชาวเขมรทำร้ายทหารไทยในพื้นที่อีกด้วย ไม่นานมานี้เพจ Royal Thai Army Update เผยแพร่คลิปความจริงเกี่ยวกับบ้านหนองจาน พร้อมคำบรรยายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อสื่อสารให้สังคมโลกเห็นชัดว่า นี่คือดินแดนไทย ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ใช่ครับ ทัวร์เขมรบุกถล่มเพจทันที ด่ากันสารพัดข้อหา บิดเบือนประวัติศาสตร์แบบไม่สนความจริง แต่ไทยไม่ถอย รอบนี้เพจจัดให้หนักกว่าเดิม ออกคลิปเวอร์ชั่นภาษาเขมรไปเลย ให้คนกัมพูชาได้ฟังจากปากกองทัพไทยโดยตรงว่า บ้านหนองจานคือเขตแดนไทย เขมรเคยได้รับความช่วยเหลือจากไทย แต่วันนี้พวกเขากลับบิดเบือน และพยายามรุกล้ำ ตรงนี้ผมพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศเลยครับเขมรแม่งโคตรนรคุณ จากคนที่เราเคยแบกออกมาจากขุมนรก กลับมายืนด่าบ้านเราเอง จากคนที่เราเคยแบ่งข้าวให้กิน กลับมาตบหน้าเราเฉยๆ ด้วยการอ้างสิทธิ์ในแผ่นดินไทย คุณผู้ชมครับ ลองถามใจตัวเองดูสิว่า ถ้าเพื่อนบ้านเคยช่วยเรา แต่วันหนึ่งกลับมายึดบ้านเราจะรู้สึกยังไง นี่แหละครับคือสิ่งที่ไทยเจอจากเพื่อนบ้านที่ชื่อว่ากัมพูชา คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เพจ Royal Thai Army Update ปล่อยคลิปความจริงบ้านหนองจานออกไปพร้อมคำบรรยายภาษาไทยอังกฤษ โลกออนไลน์มันไม่เงียบครับ แต่กลับระเบิดตู้ม เพราะทัวร์เขมรด่าหน้าเข้ามากระหน่ำคอมเมนต์แบบไม่ปราณี ทัวร์เขมรสู่สำเร็จเนรคุณ แทนที่เขาจะน้อมรับความจริง หรืออย่างน้อยเถียงกันด้วยข้อมูล แต่เปล่าครับ เขามาด่าประเทศไทยเหมือนเราเป็นผู้ร้ายในประวัติศาสตร์ ทั้งที่ความจริงตรงกันข้ามร้อยเปอร์เซ็นต์ถามจริงๆ คุณผู้ชม มันน่าทนไหมครับ คนที่ครั้งหนึ่งเคยวิ่งหนีตายมาขอข้าวกินจากเรา วันนี้กลับยกพวกมาด่าเจ้าของบ้านหน้าตาเฉย กองทัพไทยไม่ทน งัดเวอร์ชั่นภาษาเขมร รอบนี้เพจ Royal Thai Army Update ไม่ได้ปล่อยผ่านครับ แต่เลือกสวนกลับอย่างมีศิลปะ จัดคลิปเวอร์ชั่นใหม่ที่มีซับภาษาเขมรเต็มรูปแบบ เป้าหมายก็ชัดเจนครับ ให้คนกัมพูชาทั้งประเทศได้ยินความจริงจากปากทหารไทย บอกตรงๆว่าบ้านหนองจานคือดินแดนไทย ย้ำว่าไทยเคยช่วยเหลือเขมรในวันที่หมดหนทาง และวันนี้การที่เขมรบางกลุ่มบิดเบือนคือการเนรคุณต่อความจริง นี่ไม่ใช่การโต้เถียงเล่นๆครับ แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารของจริง
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมว่าโลกยุคนี้ไม่ได้ตัดสินด้วยเสียงโวยวายอย่างเดียว แต่ตัดสินด้วยหลักฐาน ซึ่งฝั่งไทยเรามีครบทุกอย่าง แผนที่สากล หลักเขตแดนที่ตั้งร่วมกัน ประวัติศาสตร์การตั้งค่ายผู้ลี้ภัยที่ ยู เอ็น รับรอง ตรงนี้ต่างหากที่ทำให้เขมรถึงกับดิ้นพล่าน เพราะรู้ว่าต่อให้ด่าแค่ไหน สุดท้ายหลักฐานก็ฟ้องว่าพื้นที่นี้คือไทย หลังคลิปภาษาเขมรปล่อยออกมา ฝั่งไทยก็เดือดไม่แพ้กันครับ คนไทยเข้าไปคอมเมนต์สวนเขมรยับ บ้านหนองจานอยู่ไทย ถ้าอยากได้ก็ขนแผ่นดินกลับไปสิ อย่าลืมว่าใครเคยยื่นข้าวให้กินตอนวิ่งหนีตาย เนรคุณสุดๆ นี่หรือเพื่อนบ้าน คือถ้าให้สรุปง่ายๆ ความรู้สึกของคนไทยตอนนี้คือ กูเบื่อเต็มทีแล้วกับความเนรคุณของเขมร อย่าลืมนะครับว่า คลิปนี้ไม่ได้ทำเพื่อเถียงเขมรเฉยๆ แต่ทำเพื่อบันทึกความจริงให้โลกได้เห็น ภาษาไทย คนไทยเข้าใจ ภาษาอังกฤษโลกตะวันตกอ่านออก ภาษาเขมร คนกัมพูชาเองก็หนีไม่พ้นความจริง นี่คือการสื่อสารครบวงจรของกองทัพไทย ที่ไม่ปล่อยให้เขมรบิดเบือนอยู่ฝ่ายเดียว
เอาตรงๆนะครับคุณผู้ชม พฤติกรรมเขมรทุกวันนี้มันสะท้อนชัดเจนว่า เขาไม่เคยรู้จักคำว่าเกรงใจ ในอดีต หนีตาย ไทยช่วย วันนี้กินอิ่มนอนหลับ กลับมายกพวกด่าไทย นี่ถ้าไม่เรียกว่าเนรคุณจะให้เรียกว่าอะไร คุณผู้ชมครับครับ part ก่อนเราพูดถึงสงครามข้อมูลระหว่างไทยกับเขมร คราวนี้มาดูสงครามหลักฐานกันบ้าง เพราะฝั่งไทยไม่ได้มีแต่คำพูดลอยๆ แต่มีหลักเขตแดนที่เซ็นยอมรับกันเป็นทางการมาแล้วเรียบร้อย และนี่แหละครับคือไม้ตายที่ทำให้เขมรเถียงไม่ออก ยี่สิบสี่ หลักแดนสระแก้ว พลตรีวันชนะสวัสดี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวอธิบายชัดเจนว่า ในพื้นที่สระแก้ว กองกำลังบูรพา มี ยี่สิบสี่ หลักแดน หมายเลข ยี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด หลักที่เห็นตรงกันมี สิบสาม หลักได้แก่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ส่วนที่ยังไม่ตรงกันมี สิบเอ็ด หลักได้แก่ ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แม้จะมีบางจุดยังถกเถียงกัน แต่ข้อเท็จจริงก็คือ ทั้งสองฝ่ายเคยเซ็นยอมรับร่วมกันแล้ว พลตรีวันชนะยังบอกด้วยว่าเส้นแดนมันไม่ได้มโนขึ้นมา แต่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นตัวกำหนด เช่น ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ห้วยโอปะอาว สามสิบสองถึงสามสิบสาม ห้วยไส่ สามสิบสามถึงสี่สิบสาม เส้นตรง สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ห้วยระลมละสือ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า เส้นตรง สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า เส้นตรง สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ คลองลึก ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ห้วยพรมโหด ถามจริงๆครับ แบบนี้ยังจะกล้าบอกอีกเหรอว่าไม่ใช่ไทย เส้นทางภูมิศาสตร์มันฟ้องหมดแล้วว่าใครเป็นใคร
ฮุน มาเนตฟ้องโลกเพื่อกลบเกลื่อน แล้วทำไมตอนนี้กัมพูชาถึงออกมาโวยวายใหญ่ ก็เพราะพลเอกฮุน มาเนตนายกกัมพูชาเลือกใช้เกมการเมืองแบบร้องเรียนฟ้องโลกเพื่อกลบเกลื่อนความจริงไงครับ แต่พลตรีวันชนะบอกชัดว่าการฟ้องโลกมันก็แค่ดราม่ากลบเกลื่อน ที่จริงแล้วกัมพูชาไม่กล้าเล่นกับพื้นที่สระแก้วหรอก เพราะจะเสียผลประโยชน์เต็มๆ โดยเฉพาะกาสิโนเขมรที่สร้างล้ำเข้ามาในไทยแบบเห็นๆ กาสิโนเขมร ธุรกิจสกปรกที่ล้ำแดน คุณผู้ชมครับ ความจริงที่โหดกว่าการเถียงเรื่องเส้นแดนก็คือกาสิโนเขมรที่ผุดขึ้นแบบผิดกฎหมายล้ำเข้ามาในฝั่งไทย มันไม่ได้หยุดแค่โต๊ะพนันนะครับ แต่มันหมายถึงเงินทุนสีเทา ขบวนการค้ามนุษย์ การฟอกเงิน และเครือข่ายอิทธิพลที่มักจะโยงกับนักการเมืองกัมพูชาเอง นี่ต่างหากครับคือ ผลประโยชน์ที่ทำให้เขมรไม่อยากยอมรับความจริง และพยายามสร้างดราม่าโจมตีไทย ความกล้าหาญของไทย versus ความหน้าด้านของเขมร ฝั่งไทยมีอะไรบ้าง มีหลักฐาน มีการเซ็นยอมรับ มีแผนที่ มีประวัติศาสตร์ ฝั่งเขมรมีอะไรมั่ง มีแต่ปากโวยวาย บวกกับการฟ้องโลก แล้วก็การสร้างคาสิโนล้ำแดน พูดกันตรงๆเลยนะครับ นี่มันคือการต่อสู้ระหว่างความจริงกับความหน้าด้าน แล้วฝ่ายหน้าด้านคือใคร คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว
พลตรีวันชนะยังพูดถึงนายลายเซียงลี ฝ่ายเขมรที่เคยเซ็นยอมรับหลักเขตแดนร่วมกับไทยด้วยนะครับ แกถึงขั้นบอกว่า น่าห่วงความปลอดภัยของคนคนนี้ ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า เพราะในเมื่อเซ็นยอมรับไว้เอง ฝ่ายการเมืองกัมพูชาอาจไม่พอใจ แล้วหาทางเล่นงานทีหลังก็ได้อะนี่แหละครับคือสัจธรรมการเมืองเพื่อนบ้าน ใครพูดความจริงมักอายุสั้น เอาตรงๆเลยนะครับ มันน่าขยะแขยงมาก ได้เส้นแดนก็เพราะเซ็นร่วมกัน แต่วันนี้กลับทำเป็นปฏิเสธ ได้อยู่รอดเพราะไทยช่วย แต่วันนี้กลับมากัดไทย ได้กาสิโนได้เงินเข้าประเทศแต่กลับมาฟ้องโลกว่าถูกไทยรังแก คุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่แค่เนรคุณแล้ว แต่มันคือนิสัยสันดานโกงของเขมรที่โลกต้องรู้ มาถึงตอนจบแล้วครับคุณผู้ชม เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข้อพิพาทเล็กๆตามแนวชายแดน แต่คือบทเรียนประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่สะท้อนให้เห็น นิสัยจริงๆของเขมร ว่าเราเคยช่วยชีวิตเขา แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการเนรคุณ ใช่ครับ มันคือความเนรคุณขั้นสูงสุด คุณผู้ชมครับ เราต้องเลิกมองเขมรด้วยสายตาสงสารเหมือนเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน เพราะวันนี้เขาไม่ใช่ผู้ลี้ภัยอีกแล้ว แต่คือผู้หลบหนีเข้าเมืองบวกผู้รุกราน ที่พยายามแย่งชิงดินแดนของเรา นี่คือจุดเปลี่ยนที่ไทยต้องจำกัดความชัดๆว่าเขมรไม่ใช่ผู้ลี้ภัย เขมรคือผู้บุกรุก เขมรคือคนที่เนรคุณและบิดเบือนประวัติศาสตร์ ผมจะพูดตรงๆเลยครับ เขมรเท่ากับเนรคุณ เขมรเท่ากับหน้าด้าน เขมรเท่ากับกัดมือคนที่เคยยื่นข้าวยื่นน้ำให้ และนี่คือความจริงที่ไม่มีวันลบได้ ถึงจะฟ้องโลกยังไงสุดท้ายความจริงก็จะยืนอยู่ตรงนี้ว่า บ้านหนองจานคือแผ่นดินไทย
คุณผู้ชมครับ เรื่องบ้านหนองจาน มันไม่ใช่แค่การถกเถียงเรื่องเส้นแดน แต่คือเครื่องเตือนใจเราทุกคนว่า น้ำใจไทยมีค่า แต่ต้องใช้กับคนที่รู้จักบุญคุณ กัมพูชาเลือกแล้วที่เนรคุณ ดังนั้นไทยต้องเลือกแล้วที่ว่าจะไม่อ่อนข้อ เพราะถ้าเรายอมอีก ก้าวหน้าก็คือโดนยึดแผ่นดิน และวันนี้ผมขอปิดด้วยประโยคเดียวสั้นๆ แต่ชัดเจนที่สุด นี่คือแผ่นดินไทย ใครอย่ามาแตะ